สวัสดีค่ะเมื่อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ ชาแนลนะพี่น้องวันนี้อยู่หลังเวทีที่วัดจำปาทองนะคะตำบลหนองปลาปาก
นุชซี่ซื้อเลขเบอร์ 5,000
อะไรแม่ ว้า เฮ้ยคอยไว้ให้เจ้า
เจ้าล่ะซื้อเลขเบอร์ 5,000บ่ถือ
ใครเนี่ยใครเนี่ยแต่ไปปอละหมานอยู่
มันน่ะ
เล่า แม่แต่งหน้าอยู่วันนี้
เกือบว่าแต่ว่าตอนแรกขับมาจากบ้านก็นั่งดีๆเด้
เออ
หลังจากเลยออกคือจังรถซาลงซาลงเลยล่ะ
อยากนอนบ่แม่
บอพี่เอแล้วเหยียบคอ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 
บ่ แล้วมาถือ มึงที่ไหนนั้นมึงที่ไหนนั้น ตอนนี้เราอยู่หลังเวทีนะ บอสแล้วก็ถือกี่ดอกพี่น้อง บอสกำลังจะไลฟ์สดนะคะ อันทีมงานเฮาก็ร่างเสียบผลแล้วก็แต่งหน้านะเป็นไงท่านนี่ถือเลขถือเบอร์อยู่บ่เนาะ พี่หมีพี่แคทมี่นะคะ ไม่อยู่กับหมานเด้อไม่อยู่กับบอสหมานเจ้าไม่ปอหมาน
ไม่ปอกกับมันเตือ
หมาน นี่โสมหน้าเขาถือเลขถือหวยเออจะบอกบอสแม่เขาลืมบอก เมื่อคืนนี่ล่ะ สวยเนาะปากแม่เอาขอจึ้งๆแบบ อิงฟ้าวราหะ
อุ้ยสิมาอิงไฟยังล่ะ
บอสบอกว่าอิงลุยว่าสั่น
อิงแพ้วก็อิงลุย
เอาถ้ากินข้าวก็จะแสบเลยเนี่ย
มาเด้อค่ะ
กินข้าวแต่แสบคัก นี่
ต้มเสร็จมาแล้วต้มเสร็จมา
อย่างนี้ก็พ่อปานบ่
แมนครับผม
แม่เขากินเลยก็พ่อปานนึงแม่
กับว่าปานบ่แซ่บเพื่อตื่นมามันยี่หอนบ่แซ่บ
แม่นบ่ มันมีสองยี่ห้อบ่
คืออยู่ใจหน่อย
ข้างหน้าแม่
เนี่ยไก่น่ะต้มไก่น่ะ
นี่มีต้มไก่อยู่นี่
บ่มีแนวใส่
เกิดพ่อแม่ต่อยบ่มีตีในรถ
ตอนนี้เอาแม่แม่รีบตื่นแล้วบ่แม่
สวยพ่อแม่ต่อยบ่มีตีในรถหาแม่ต่อยบ่
รูปเจ้างามงามในโทรศัพท์ข่อย
ดูพี่แส
รูปในโทรศัพท์ข่อย
มึงไปไทยตอนไหน
เจ้านั่งอยู่รถอันอาจารย์ค้อนว้อยมาขึ้นนี่ สวยสวย
ตอนไหนวะ
นี่เออเดี๋ยวจะลงให้เบิ่งใน Facebook โอเช่นอ
โอ้ยมากัน
มานำเด้อถามกันมึงอยากต้มไก่
คืออยู่ปากน้ำเนี่ยนะเอาบ่
เขาสิพาขึ้นไปเบิ่งบนเวทีเพราะตอนนี้บอสก็ไลฟ์สดนะคะ นี่เวทีหน้าเวทีพี่น้อง จะเป็นงานปิดวีนะคะ120 บาทนะคะ เป็นงานวัดนะคะ บอสงานเมื่อคืนนี่มาสั่นพวกเรางานเมื่อคืนก่อนมาสั่น
งานอะไรครับ โอ๊ตแห่งอะไรครับ
<laughs> ล่าสุดจานสันถามมันค่าเสียงพี่น้อง สวัสดีเต้าเต้ย เต้าเต้ยเต้าแคมเต้านะ นี่ยังน่ะ ทำบุญบ่
เคอรี่ขอเสียงเคอรี่นะครับ
อันที่ว่าอาจารย์พ่อเมื่อคืนเราขนเวทีจากเมืองเลยมานะคะ
ได้ยังก่อน
สนวนสนวน โอ้ซื้อที่ดินถวายวัด
โอ้ เออวันนี้น้องน้ำอ้อยจะขึ้นเวทีนะคะเพิ่งจะเริ่มซ้อมเพลงเลยพี่น้องยังไงรู้สึกตื่นเต้นไหม
เต้นมากเลยค่ะ
จะเป็นครั้งแรกไหมที่ขึ้นเวที
ครั้งแรกค่ะ
จะเป็นเพลงอะไรนั้นก็รอติดตามวันนี้ก็จะแต่งตัวเต็มยศใช่ไหมเราอย่ามานิดนึง
อยากรู้ว่าเป็นเพลงอะไรนะคะ ก็เข้าไปใน
โอเคเดี๋ยวสวนกันกับพี่เพล
กลุ่มปิดนะคะ
โอเคอันนี้เป็นงานแรกแต่งตัวจัดเต็มเลยนะใส่ชุดด้วยดิ
ใช่ค่ะ ว่าก็รอดูนะคะว่าจะเป็นยังไง
สู้ๆนะคะต้องลองให้ออกด้วยแม่แอนบอกว่าเออไอ้น้ำอ้อยเก่งอยู่แล้วแหละแม่แอนบอก
หนูก็เก่งอยู่เพราะว่ามันเป็นแบบว่าคาราโอเกะอะไรแบบนี้
ก็วันนี้ดนตรีสดนะเขาก็เล่นดนตรีสดเนี่ยร้องใส่ดนตรีสดในวันนี้น่ะ
ใช่ก็เลยตื่นเต้นมากเพราะว่าครั้งแรก
หน้าเวทีไหนลองเต้นดูดิ นี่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 
แค่นี้ไปก่อนนะคะแค่น้ำ
<laughs> นี่ต้องอู้ไปดูแสดงจริงก็ต้องใน
กลุ่มปิดนะคะ
ไลฟ์สดกลุ่มไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะของคืนนี้
ค่ะ
ใครทุกคนต้องรีบซื้อตั๋วนะคะถ้าอยากดูน้องน้ำอ้อยร้องเพลงแล้วก็เต้นบนเวทีนะคะ
เพราะเราจะได้เห็นว่าหนูเป็นยังไงเวลาอยู่บนเวทีนะคะ
นี่ หนูน่าสดใสมากเลยตอนนี้เนี่ย
เหรอ
ตื่นเต้น100%ไหม
ยังค่อยมาบนเวทีอีก
ไม่ อ๋อ
เพราะว่าคนก็น่าจะเยอะด้วย
คนน่าจะเยอะด้วย
ใช่
แล้วก็วันนี้ก็ได้ยินมาว่าได้มาลัยแล้วแม่แม่ให้มาลัยน้องน้ำอ้อยแล้ว
ต้องขอบคุณแม่ๆนะคะ ที่ให้กำลังใจแล้วก็แบบว่าส่งอะไรมาให้หนูอย่างนี้นะคะขอบคุณมากๆเลย่นะคะ
นี ค่ะ พอดีจะได้เอาไปซื้อหนังสือซื้ออะไรด้วยใช่ไหม
ใช่
พอดีน้องน้ำอ้อยจะเปิดเทอมแล้ว
ใช่ค่ะก็พอดีเลยขอบคุณนะคะ
โอเคสู้ๆนะจ๊ะตัวเล็กตัวเล็ก โอเคนะพี่น้องบรรยากาศนะคะ
อยู่นักร้องเขากำลังทำการบ้านอยู่
สวัสดีพี่หนุ่มนะไปนอนใส่เมื่อคืนนี่
กำลังรีบจองน้ำไป
อันนี้ป้ายแสงทองฟินแลนด์ของเรานะ เวทีพี่น้องยิ่งใหญ่มากวันนี้อากาศดีนะแดดออกพี่น้องตอนบ่ฮ้อนลมเย็นดีมากเลย อันก็เป็นร้านค้าข้างในอันวันนี้เป็นงานปิดวิกนะคะ120แล้วก็แบบ120นี่คือคาบัตรแล้วก็เอาน่าจะเข้าวัดนะคะ เพิ่นกำลังใส่ป้าย ป้ายชื่อป้ายทีมงานป้ายวงเฮานะคะ เพิ่นกำลังสิ มีเสียง อะไรไม่บอส นัวไว้ในร่างอันนี้ร่างน้ำที่เครื่องเสียงสีดำแมันบ่ สีดำนั่นล่ะสองอันนู่นเห็นนึงว่างไว้ในร่างก่อนล่ะกะนู่นก็เลยไปว่างไว้ในหันนี่ถามไอ้นุ่มนี่เอ้าไอ้ไม่บอสอยู่ในร่างเด้ไอ้ก็นี่ดิไม่บอสสองอันสีขาวอย่างสั่น
ว่าอันสีเงินน่ะอันไม่แต่ว่าของเราเอง
ตอนมันอยู่ในร่างโลดแหละ เดี๋ยวหนูหาให้เดี๋ยวดูให้อันนี้น่าจะเป็นของ กล่องไม้นะนุว่านี่ อันนี้กล่องไม้นะใช่ใช่น่าจะเป็นกล่องไม้ตัวนี้ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เอออีหลีไอเอาเลยไหม เอาสองอันเลย
อีกอันนึงมันผมแคทนี่
เอาบอลทางไหนนี่
เอาของบอลไปให้เรา เอาตัวนี้มาเอาของบอล
อันนี้ของบอลเป็นบ่นี่
แมนเอาตัวไหนเรา
เอาไว้เลยเนาะไอ้เนาะ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะหยิบไปใส่
โอเคจ้ะอันนี้จะเป็นไมค์บอส นะคะ ไมค์ส่วนตัวบอส ตอนนี้เพิ่นกำลังสีอะไรพี่น้องกำลังจะมีเสียงให้น้องอ้อยซ้อมเพลงนะคะฟังเพลงไปด้วยนะคะนะบอสแต่งตัวในรถบัสมื้อนี้โดยป้าป๋าคุ้มหมองจอดรถเอาพอดีแล้วนี่พอดีแล้วพ่อลุงเอา โอ้แจแอบแมนบ่ พอต้อมนะถือเลขอยู่บ่พอ
ถามได้
ป้าป๋าถูกเลขไหม
ถูก
เอาดีๆ
ถูกแล้ว
ถืออีหลีนี่
ไปกิน
<laughs> มาแล้วมาแล้ว รถบัสนะคะ
พี่น้องสวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่องหมอลำแพรวพราวแสงทอง
บอสกำลังไลฟ์สดด้วยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะหน่อยรู้สึกจัดของเอาออกมานะคะให้บอสแต่งตัวนะคะอันนี้พี่หมีพี่แคทมี่นะคะมาเบิ่งทีมท่านนี่ก่อนพี่น้องถือเลขบอสท่านนี่ปกติน้องแมนซื้อเลขบ่อยถูกบ่อยนะน้องแมนนี่ งวดนี้ถืออยู่บ่
เลย013
013ไม่ออก012
ตัวเดียว
อันนี้แม่ต้อยเสียบขนนะคะที่บ้านเสียบขนเฮ้า น้องหนิงแล้วก็ อันนี้ก็แม่ต้อย
ตามที่จริงบ่หมู่เพิ่นว่าให้ซื้อ50กับ70
บ้านเราบอกช่องว่างบ่
บัดนี้60กระเป๋า
<laughs> จงไหวอีหลี
แต่งตัวเอากระเป๋าลงมาด้วย
อันนี้พี่นนท์นะคะพี่นนท์ เอาเคที่กับน้องการนะคะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยแฟนเพื่อนลงสตอรี่เก็บตังค์ไว้ให้แฟนทำนมวะสันอุ้ยน่ารักอีหลี ใส่แฟน นี่บ่คู่จิ้นบ่นี่
โอ้ยหาโม
นี่
มานั่งฟังเพลงอยู่ดิ
คู่จิ้นคู่ไว้เจ้าเดี๋ยวคู่จิ้นคู่หยังสัน
พระเอกพระเอก พระเอก
เจ้า
เกลือนเนี่ยกบเกลือน
ศิลปินเดียว
ขอถามอย่างนี้เจ้าคุณจักอื่นคำเตยอยู่บ่
โมจากครับ
<laughs> ฮะ
โมจาก
มูจักโอ้
ผมเป็นศิลปินเดียว
เอาก็ยังบ้านเดียวกัน
โตสนินซืนบ่ นี่
เอาก็ยังอยู่บ้านเดียวกันอยู่
นี่พากันนอนนะคะ
จันเต้ย
น้องแคมน้องแคม
บ่อยู่คำเตยหรอก
กูกินแมรี่ครับกูกินแมรี่
ใคร บ่ อาจารย์เต้ยคู่จิ้นบ่นี่
แมรี่
บ่พระเอกเสียเสียกันนี้ดีดอกชีบ่แล้วดัน
คีย์บอร์ดมีเสียงอะไรครับ
นี่
ฮะ
นะคะเพิ่นกำลังตั้งอันนั้น
ยังบอก
กำลังตั้งจอ LED นะคะพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศหลังเวทีเฮาชีวิตหมอลำเฮานี่แหละพี่น้องอยู่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ